สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็มาพบกับคุณครู ใช่แล้วค่ะคุณครูขนุนเองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะมีชื่อหน่วยว่าสีสันสดใส ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสีนั่นเอง คุณครูขนุนคิดว่าเด็กๆรู้จักสีกันแล้วนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ ที่คุณครูขนุนนำมาฝากเด็กๆนะคะ ก็คือกิจกรรมกลางแจ้งค่ะเด็กๆ เย้ กิจกรรมกลางแจ้งวันนี้นะคะ มีชื่อกิจกรรมว่า กระโดดกระโดดกระโดดตามที่บอกนะหนูหนูซึ่งจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไร ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะ เด็กๆ ยืนขึ้นค่ะ เด็กๆ ยืนขึ้นแล้วยังเอ่ย โอ้เก่งจังเลยค่ะ ถ้าเด็กๆ ยืนขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ซึ่งท่าที่คุณครูหนุนจะนำมาให้เด็กๆ ได้อบอุ่นร่างกายก็คือท่าหมุนเอวค่ะเด็กๆ เราจะหมุนเอวกันทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ เด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหมุนเอวกันเลยค่ะ เด็กๆ กางขาออกนิดนึงนะคะ แล้วเราจะหมุนไปทางขวาก่อนนะคะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เย้เราก็อบอุ่นร่างกายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกลางแจ้งกันเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกระโดดกระโดดตามที่บอกนะหนูๆ ซึ่งวิธีการเล่นนะคะ ก็คือเราจะมีผู้เล่นกันทั้งหมด 2 คนค่ะ เด็กๆก็ให้ตากล้องของเด็กๆนะคะ เป็นคนออกคำสั่งนะคะ ซึ่งคุณครูขนุนนะคะ ก็จะให้ตากล้องของคุณครูขนุนเป็นคนออกคำสั่งนะคะ วิธีการเล่นก็คือแบบนี้นะคะเด็กๆ สมมุติว่าตากล้องสั่งคุณครูขนุนแล้วว่ากระโดดไปทางซ้าย2ครั้ง คุณครูขนุนก็จะกระโดดไปทางซ้ายนะคะ 1 2 ต่อไปนะคะ ถ้าตากล้องสั่งให้คุณครูขนุนกระโดดไปข้างหน้า2ครั้ง คุณครูขนุนก็จะกระโดดไปข้างหน้า2ครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ 1 2 ซึ่งถ้าผู้สั่งสั่งให้เรากระโดดไปทางซ้าย ทางขวา ทางหน้าหรือทางหลัง เด็กๆก็ควรที่จะปฏิบัติตามนะคะ ซึ่งคนสั่งนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นตากล้องนะคะ จะเป็นเพื่อน จะเป็นพ่อ จะเป็นแม่ก็ได้นะคะ เด็กๆ แต่ว่าคุณครูขนุนอยู่กับตากล้องนะคะ คุณครูขนุนก็เลยให้พี่ตากล้องนะคะ เป็นคนออกคำสั่งให้คุณครูขนุนค่ะ เด็กๆพร้อมจะทำกิจกรรมหรือยังคะ อู้เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะเด็กๆ คุณครูขนุนพร้อมที่จะปฏิบัติกิจกรรมแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูขนุนนะคะ ให้พี่ตากล้ เป็นคนสั่งว่าให้คุณครูหนุนกระโดดไปทางไหนนะคะ พี่ตากล้องพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ พี่ตากล้องสั่งคุณครูขนุนได้เลยค่ะ
กระโดดไปทางขวาสองครั้ง
พี่ตากล้องสั่งว่าให้กระโดดไปทางขวา2 ครั้งนะคะเริ่มเลยค่ะ 1 2
กระโดดถอยหลังหนึ่งครั้ง
พี่ตากล้องสั่งให้กระโดดไปข้างหลัง1 ครั้งนะคะ 1
กระโดดไปทางซ้ายสองครั้ง
พี่ตากล้องสั่งให้กระโดดไปทางซ้าย2 ครั้งค่ะเด็กๆไปเลยค่ะ 1 2ค่ะเด็กๆเด็กๆสามารถที่จะให้ผู้สั่งสั่งให้เด็กๆกระโดดไปทางไหนก็ได้ไปจำนวนกี่ครั้งก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆอยากจะเล่นเลยคุณครูหนูจะดูนะคะว่าเด็กๆมีท่าทางในการกระโดดอย่างไรนะคะ จะดูความแข็งแรงของเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆกระโดดให้ยาวๆแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงเลยนะคะ เย้ เด็กๆเราทำกิจกรรมกระโดดกระโดดตามที่บอกนะหนูๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราทำกิจกรรมกลางแจ้งเสร็จแล้วเราจะมาทำอะไรกันต่อคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ย อู้เก่งจังเลยค่ะ เราจะมาผ่อนคลายร่างกายกันนั่นเอง ซึ่งท่าที่คุณครูหนุนนำมาให้เด็กๆได้ปฏิบัติกันนะคะ มีทั้งหมด2ท่าค่ะ ซึ่งเราจะทำท่าละ5 ครั้งนะคะ เด็กๆท่าแรกนะคะก็คือท่าสะบัดมือค่ะ เราจะสะบัดมือกันทั้งหมด5 ครั้งนะคะ เด็กๆ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 1 2 3 4 5ท่าที่2นะคะก็คือท่าเอาแขนชนกันแบบนี้แล้วก็อ้าออกแบบนี้นะคะ เด็กๆ เราจะทำกันทั้งหมด5 ครั้งค่ะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เราผ่อนคลายร่างกายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆ เราก็ทำกิจกรรมกลางแจ้งหน่วยสีสันสดใสเย้จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูขนุนได้ดู แล้วก็ส่งให้คุณครูนุชได้ดูกันด้วยนะคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมปฏิบัติกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ ค่ะช่วงนี้นะคะเด็กๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ คุณครูขนุนนะคะ ก็ขอขอบคุณ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ของเด็กๆนะคะ แล้วก็ขอบใจเด็กๆด้วยนะลูกที่ตั้งใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เลย และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูขนุนขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เอ๊ะเด็กๆ ยังไม่จบจ้า เด็กๆ อย่าลืมให้ดาวตนเองในการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะ ถ้าหนูพอใจมาก หนูก็ให้3ดาว ถ้าหนูพอใจปานกลาง หนูก็ให้2ดาว ถ้าหนูพอใจน้อย หนูก็ให้1ดาว อย่าลืมให้ดาวตนเองกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย